อันนี้เห็ดอีหยังนะพี่น้อง มันถ่ายไลฟ์สดว่าสิไลฟ์ให้ อันนี้ ค่อยบ่ฮู้ดอก ค่อยเอาถั่วงอกไปละ อ๋อ sorry <laughs> อันนี้คือมันแท้ฮะนี่ คือมันแท้ฮะ พริกไปก่อนจักอัน บักแข้ง ผักกาด อืมเอาพริกไฟก่อนนี่นี่ ตำได้จักเทื่อนี่ แพงเด้ ถุงส่ำนี้เป็นร้อยบาท เจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่านะ ผักชี ผักชี เป็นตาหอมบ่ล่ะนี่ฮะ สะระแหน่ ผักชีลาวก็มี อืมผักชีลาว อันนี้ผักชี เขาปลูกเอง ใส่ถุงจั่งซี้ท่าทางจะปลูกเอง มันจะหอมไหมนี่ ยังวอย ต้องโอ เหรียญถูกอยู่นะ แต่มันจะหอมไหม นั่นไข่เค็ม พะแนงไข่เค็ม กุ้ง เออ วุ้นเชียง กุนเชียง ถ่ายคลิปเอาดีกว่าจะให้ดูช้าๆ ร้านเขาใหญ่เด้ อือฮึซาลาเปา ซาลาเปา โอ้ย เขาไปทางไหนล่ะคะ ไลฟ์สดมันมั่ว มันเข้าร้านมันบ่มีเน็ต ยายอยู่ตรงไหนยาย Wo Oma Wo Oma junge Mann Kannst du Oma โอ้ย ปลาทู ฮะ กินแต่ปลาทู เอาใส่ให้ยายนำแหน่โอ้ย
อุ้ยเรากินก่อนที่จะรู้นึง
เอา เอาไปเอา เอา เอาไปหยังนี่ เอาไปนึ่งติ
เป็นหนึ่งไปเมี่ยงมั่ง
อยาก อยากได้ อันอยู่ไสโตเท่าใด
กิโลจักหลา
อยากได้น้าอยากนึ่งอยู่ เดี๋ยวน้าสิไปเอา ลูกหลานก็แตกสวดๆเด้พี่น้องเอ้ย สิลองสิลองไปนึ่งข้อยเห็นเขานึ่งในนั่นข้อยอยากลองนึ่งอยู่ เนื้อปลานี่ ฮะเอาตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งพอกันกินบ่ลูกน้ากินบ่เนาะ
มันจะกินพ่อกันบ่นะเจ้ากับลูกเจ้าน่ะ
มันสิเฮ็ดเป็นบ่ล่ะน้าน่ะมันสิแซ่บบ่พอลูกสิแย่งกันกิน
นี่หยังอ่ะนี่เด้ทุเรียนนี่
ฮะ
เฮ็ดยังล่ะกับมันนี่
นึ่งนั่นตัว นึ่งกับผักนั่นตัวจิ้มน้ำจิ้ม
นี่ที่กูเรียนเจอนี่โอ๊ะมันจะแซ่บบ่มันแซ่บแข็ง
มันแช่แข็ง
เดี๋ยวกูไปถามบักชิลีมันก่อน
อันนี้อันนี้เอ่อหมู หนังหมูใช่ไหม
หมูหนังหมู
อืม โรตีนพี่น้อง ร้านนี้ของมันหลายอุ้ยอยากกินถั่วดำเออ ไอติมถั่วดำมันหนาวอยู่เว้ย กล้วยนี่ กล้วยมันเผือกมีเบิดเด้ร้านนี้ร้านอีนางน้อย ยังบ่มีก็ยังว่ากินแต่ของแช่แข็งทั้งปีทั้งชาติ ข้าวโพดเห็นบ่ บ้านนี้เขาไม่กินอะไรหรอกเขากินแต่ ของแช่แข็งข้าวโพดเอาไปจักแพ็ค ชอบกินอยู่นะ กินแต่ของแช่แข็งนะเออ เอาหยังเออเดี๋ยวค่อยหาดอก ค่อยหาพวกนี้กัน
จ้างไปหาเกินนู้เดินคุณจ้างไปหานู้เดินไป
พวกนี้เห็นบ่ แช่แข็งเบิด ใบตองกล้วยก็แช่แข็งเลยพี่น้องใบเตยเขาก็แช่แข็ง มั่งแน่มั่งแน่ ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะบ่มีอันสี่สิบติ มีแต่สามสิบเว้ย ขาดไม่ได้เลยลูกชิ้นปลา อืม ทำ ทำน้ำยา
เบิ่งข้าวหลาม
เฮ้ยปานกลางมันบ่มีบ่ฮึ
ฮะ
ลูกชิ้นปลาปานกลางไหม แบบบ่ต้องเอาแบบใหญ่นะ แบบน้อยๆ หน่อไม้ อย่าลืมเด้อหน่อไม้ โอ้ย เลิกเถอะพี่น้อง มือยังแต่สั่นๆนะ ไปเฮ็ดข้าวปุ้น
ข้าวเหนียวไปซิมึงที่
นี่เด้ข่อยเอาไปอยู่ข้าวโพด
สี่บาทห้าสิบ
พ่อๆกันกับบ้านนั่นน่ะ
หน่อไม้
พอไปทางเส้นพุ่นเด้อคุณนายเอามา
เออ ถือไปให้นำ
บ่อันนี้เจ้าถือ
เออเดี๋ยวค่อย ลูกชิ้นเฮ็ดเอาก็ได้ดอกนะ ขี้คร้านเฮ็ดได้บางเทื่อนี่ลูกชิ้น <laughs> ข้าวโพด อืมอุ้ยหอมเทียน หอมธูปแท้ ธูปหอมจังเลย ว้ายหอมธูปแบบสดชื่นเลย ธูป จัสมินมันนี่ อืมหอม อืมอันนี้ดอกหยัง โอ้ยหอม เอาธูปไปก่อนจักอันมันหอมอ่ะ จัสมิน กับดอกหยังดอกมะลิบ่ อ่ะ นี่ธูปหอมพี่น้อง มันหอมเนี่ย
ธูปหอมเจ้าก็ไปจุดไว้ให้
เออ
นั่นล่ะ
จุดในร้าน
เออ
มันหอมอ่ะ นี่ของหวานแผนกของหวาน อยากกินอยู่เฮ็ดเฮ็ดเองก็บ่ บ่ค่อยเป็นเฮ็ดเอง ทำอะไรก็บ่เป็นนำเขาดอก
แกงเขียวหวานกันก็ต้องแช่แข็ง
นี่น้ำส้มสายชูกินก๋วยเตี๋ยวต้อง น้ำส้มสายชูของแท้ได้ค่อยอร่อย
อันนี้แช่แข็งแล้วล่ะ แกงมัสมั่น
อันนี้ต้มยำเลยเนาะ น้ำพริกต้มยำ
อืม
พริกแกง
ต้มข่าไก่ ข้าวปุ้น
ใส่นำกันเลยก็ได้
ใส่นำกันเนาะมันบ่พอกัน
เออข้อยก็ใส่นำกัน พริกแกงเอาปรุงเอาแซ่บก็แซ่บ
อืม
กะปิก็บ่มีเด้อยู่เรือน
เออแม่นอยู่ดอก
อือ
กะปิใหญ่ นี่เด้ อันนี้สามร้อยอันนี้สี่สิบ อันนี้ อันนี้ อันนี้แม่ประนอม
เอามาแม่แม่ปะเนาะอันใดแซ่บจ้ะวะ
อีกอาเปียคอยเอานี่
อือเอามาให้ข้อยนำ
พันท้ายนอนสิงกันเนี่ยนะ
อุ๊ยปลาแดกคือแพงกว่าเก่าแท้ยาย
เอาตัวนี้แหละ
อือ แต่ก่อนขวดละสองร้อยกว่าเนาะ <laughs> เดี๋ยวนี้ขึ้นมา หกร้อยกว่าพู้น เดี๋ยวค่อยมาหาน้ำปลาแดกนะพี่น้อง เดี๋ยวน้ำพริกปลาร้า ตรงไหนเนาะ น้ำตาลปิ๊บ น้ำอ้อย น้ำตาล โอ้ยผม เออ ปลาร้า ปลาแดกปลาแดก โอ้นี่น้ำผึ้งเนาะ ปลาแดก อันไหนอ่ะ ของคนไทยมันคือว่าเขียนไทยเนาะ เป็นของ คนเวียดนามเหรอ ไม่ใช่ของคนไทย เป็นของคนไทยเลยแม่นบ่ <laughs> ปลาแดกปลากระดีปลากระดี เนี่ยเขียนปลาร้าอันนี้ก็ของเวียดนาม ยาแล่นเฮ็ดหยังอะลูก พูนแตกสวดๆ อันนี้ปลาแดกผงบ่ ปลาแดกคนไทย อยากได้น้ำมันอ่ะ เอาตอนมันไปก็กินบ่เป็น กินตอนบ่เป็น มีอยู่เธออยู่แต่อยากได้ น้ำปลากระเดก เข้มเลย แต่เราไปเติมเอาก็ได้ ไปต้ม ต้มน้ำใส่เอา เดี๋ยวไปต้มน้ำใส่ ก๋วยเตี๋ยว ปื๊ดของแพงขึ้นแล้วพี่น้อง มาดูนี่หอย กินหอยไม่ได้เด้อแพ้ กินหอยบ่ได้พี่น้องแพ้ เห็ดอันนี้เห็ดอันนี้หอย หอยปลาหมึก ปลาหมึก อยากกินยำปลาหมึกอยู่เลยนะ นี่รวมมิตร รวมมิตร อันนี้กุ้ง นี่แน่อยู่บ้านบ่ค่อยชอบกินปานใด <laughs> นี่แน่คนมาหลายมันดึกแล้ว นางก็จะปิดร้านแล้ว หาหน่อไม้กัน บ้านนี้เขาซื้อของเขาแลนเอานะพี่น้อง บ้านนี้ ยกมันเอาไปหาสโตร์ คั่วเก๊กก็สิบ่เป็นเด้เขาคั่วคั่วคั่วมาให้แล้วเนาะ ทำไมเขาอยู่ตรงไหน เงียบเสียทางนี้ มาดูสิ หน่อไม้ดอง เออนี่ ไปไว้แกงเนาะ หน่อไม้เปรี้ยวนี่ ไว้ผัด นี่ลูกชอบกิน นาตาลีชอบกินผัด ผัดหน่อไม้ ผัดหน่อไม้ดอง ลูกสาวชอบกินนะพี่น้อง ให้แต่เป็นหน่อไม้นางชอบเลย รู้ว่าอันนี้เห็ดเผาะ ปองละ สิบออย นี่เห็ดเฟือง อ้อยกลัวถูกอยู่เลย อันนี้ก็แกงหน่อไม้สำเร็จรูป เรามาปรุงเอาเออนี่น่าซื้ออันนี้หน่อไม้ เอาแบบไหนไป เออซื้อหน่อไม้กัน เอาแบบนี้ละไป ที่มียะนางก่อน ไว้แกงไปวัดเด้อ เขาเอิ้นล่ะ